ให้อันนี้ไปโรงเรียนด้วย
อ๋อเจ้าเขียวจะไปโรงเรียนด้วยหรือ
ดู
เจ้าเขียวจะไปโรงเรียนอะไร
เจ้าเขียวจะนอนหลับแล้วเจ้าเขียวจะนอนหลับอยู่โรงเรียน
โรงเรียนอะไร
จุ่มจุ่มจุ่มนั่นนะ ทุ่งเลย พ่อจะไปโรงเรียนมาแล้ว
โรงเรียนมาแล้วไปทำอะไรมาบ้าง
ไปไปไปเล่นของเล่นบ้างไปเล่นของเล่นกับบ้านคนเดียวแล้ว
โอ้
เพื่อนเพื่อนกลับบ้านหมดแล้ว
โอ้เพื่อนกลับบ้านหมดแล้วไปเลยเล่นแบบปลาแอ้เหรอ
มีเจ้าขาด้วย
ฮะ
มีทอดไข่
เพื่อนทอดไข่ด้วยโอ้ได้ทอดไข่เลยเหรอใครกินอะทอดให้ใครกิน
ช่วยให้ป้าแอ้กินหมด
ป้าแอ้บอกว่าไง
ป้าแอ้บอกว่าให้กลับบ้าน
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อร่อยเล
ทอดไข่อะไรไข่เจียวหรือไข่ดาว
ย ไข่เจียว
ฮะ อย่ายาวยาวยังไง
ไข่เจียว
ไข่ไข่พริกพริก
ใส่พริกด้วยเลย
ไข่พริกด้วยไข่พริกไก่เผ็ดด้วย
อ๋อเผ็ดเลยกินได้ไหมล่ะ
กินได้อร่อย
อ๋ออร่อยเลยแล้วเติ้ลกินหมดไหม
กินมุ้งไม่หมด
กินไม่หมดเอาไปแบ่งให้ใครกินบ้าง
ไปปล่อยให้ป้าแอไปให้ชูจิง
ครูเจ๋ง
ครูเจ๋ง
ครูอะไรอีก
ครูครู ครู ครูอยู่อยู่นี่แหละ
อ๋อครูเฉยๆเนี่ยนะไม่มีชื่อเลยเหรอ เพื่อนชื่ออะไรบ้าง
เพื่อนชื่อแต่ดอกไม้
ฮะ
ชื่อดอกไม้ ชื่อดอกไม้
ดอไม
ดอกไม้
คือใครคนไหน
พี่แม่ไม่จะดังเก็บไว้นี่
อืมชื่ออะไรอีกนะ
ทู
ชื่ออะไรเพื่อนเพื่อนล่ะชื่ออะไร
เพื่อน เพื่อนชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
โอ้ทำไมไม่ถามพรุ่งนี้ถามชื่อเพื่อนมาเลย
จะได้เรียกถูก
ปุ้งปุ้งพรุ่งนี้คือมีเรียกใหม่
อืมถามเพื่อนชื่ออะไรถามเลย
ไม่รู้
อืมพรุ่งนี้ก็ถามใหม่ป้าแอ้คนนี้ชื่ออะไร
อุ้ยคนนี้คนนี้มันเดือด
เติ้ลเล่นกับใครเอาแต่เติ้ลเล่นกับใครมัน
นี่กลับไปคนเดียวให้เพื่อนเล่นด้วย
อ๋อ เพื่อนไม่ได้เล่นด้วยเลยเลย
ไม่ให้ให้เพื่อนกลับบ้านหมด
โอ้ยนี่มันตอนเย็นตอนอยู่โรงเรียนนู่นน่ะเล่นอะไร ตอนที่มีเพื่อนน่ะเล่นอะไรบ้าง
เล่นของเล่นบ้าง
ไม่เล่นของเล่นเล่นกับใครล่ะ
เล่นกับเพื่อน
เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อป้าเอ
โอ้ย
เพื่อนชื่อว่า
คุณครูอ่ะ
แม่เป็นคุณครู
เพื่อนก็เพื่อน
เพื่อนมีชื่อพอดไหม
เพื่อนมีชื่อพอด
จำได้เปล่า
มันมีชื่อพอด
อืมพอสผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้พอด
เออพอสเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อผู้ชายเนาะ
มีชื่อฮันนาไหม
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
มีชื่อฮันนาไหม
ไม่ใช่ชื่อคานาชื่อยักษ์เขียวชื่อยักษ์ม่วง
ชื่อยักษ์เขียวยักษ์ม่วงนี่คือยักษ์เขียวหรือยักษ์ม่วง โอ้ยดูขานะ
เนี่ยจะเป็นลมมุ่งใหญ่ไปตีพี่เรียนคนเล็ก ไป